ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงฮะ
เป็นมาประมาณห้าปีแล้วค่ะ คือจะแพ้ทุกอย่างแพ้กลิ่นแพ้ฝุ่นแพ้อากาศ
อืม
จนต้องบอกเพื่อนๆว่าฉันเป็นภูมิแพ้นะฉันไม่ได้เป็นหวัดไม่ต้องกลัวว่ามันไอภูมิแพ้ตัวเนี้ยมันไม่มีเชื้อโรคเพราะกลัวเขาจะรังเกียจ
อ๋อมันจะติด อืม
แม้กระทั่งตอนทำกับข้าว ทำกับข้าวไปก็จามไป
โอ้โห เจอกลิ่นหอมก็ไม่ได้
ใช่ค่ะน้ำหอมนี่ใช้ไม่ได้เลยค่ะทุกกลิ่นไม่ว่ากลิ่นอะไรเข้ามาเตะจมูกอะ
ตอนนั้นคือแทบจะต้องปิดไม่ให้มีกลิ่นเลย
ใช่ค่ะ
แล้ววันหนึ่งมีใครมาบอกว่าบิมมันช่วยได้
เพื่อนพนักงานที่ทำงานนะคะบอกว่าบีมตัวเนี้ยดีมากก็เลยอ่ะลองทานดูทานบีมสีเขียวดิค่ะ วันแรกนะคะก็ลองทานตั้งแต่เย็นนั้นเลยก่อนนอน
อ่า
เช้ามาก็ทานอีกสองเม็ดวันแรกคือจะเบามากเลย
เบาคือจมูก
คือใช่ค่ะเบาคือจะไม่ค่อยจามจะไม่มูกพอวันที่สองที่สามนี่ดีขึ้นเห็นผลเลยค่ะ
ไม่มีน้ำมูก อืม